เห็นผลชัดเจนเลย เป้าหมายบรรลุผลได้อย่างรวดเร็วก็คือ ทางโครงการได้เป็นธุระ ไปประสานงานกับทางโรงเรียนต่างๆ ในเขตเทศบาล 4 โรงเรียนนะครับ เบื้องต้นใน 4 โรงเรียน สามารถนำเด็กเข้ามาเรียนได้ 20 กว่าคนตรงนี้นะครับ ผมให้เต็ม 10 ได้จริง ๆ เพราะว่า โครงการนี้ช่วยเขาได้ชัดเจน ได้กลับเข้ามาสู่โรงเรียนครับ
หลักสูตรที่ดำเนินการให้ในครั้งนี้เนี่ยฮะเราอบรมเป็นช่างไฟฟ้าภายในอาคาร ใช้เวลาในการดำเนินการ 90 ชั่วโมง หลักสูตรช่างเครื่องทำความเย็นและปรับอากาศ ก็ใช้เวลาในการดำเนินการ 90 ชั่วโมงเหมือนกัน ซึ่งจะ2หลักสูตรนี้ก็จะต่อเนื่องกันทำให้เด็กมีความรู้ทั้งไฟฟ้าและทั้งแอร์ ในห้วงเวลา2หลักสูตรรวมกันเป็น 180 ชั่วโมงเนี่ยครับมีพื้นฐานพอสมควรนะครับสามารถเข้าไปประกอบอาชีพเป็นผู้ช่วยช่างได้ครับหลังจากที่อายุครบ 18 แล้วเราก็จะมีการพัฒนาต่อโดย บริหารจัดการร่วมกันระหว่าง 2 หน่วยงานเนี่ยนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นเทศบาลนครสวรรค์นะครับมหาวิทยาลัยมหิดลนครสวรรค์เหมือนกันเนี่ยก็มา ช่วยกันว่าจะทำอย่างไรให้เด็กเหล่านี้เข้าสู่ระบบอย่างแท้จริงต่อไปนะครับโดยการ มาทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานให้มา ฝึกทักษะเด็กจนสามารถที่จะมีหนังสือรับรองความรู้ความสามารถและเข้าไปประกอบอาชีพได้โดยสมบูรณ์ครับ
น้องๆสามารถไปกับผู้รับเหมาหรือผู้รับจ้างได้ แรกๆอาจจะไปช่วยหยิบจับอุปกรณ์อะไรไประยะแรกก่อน แล้วก็วิทยากรของเราเนี่ยคืออาจารย์สุรสิทธิ์พุ่มเกิด และอาจารย์อัมพรินทร์ฤทธิ์นุ่มเนี่ยนะคะ ก็มีความเชี่ยวชาญด้านหลักสูตรทางนี้อยู่โดยเฉพาะแล้ว ฉะนั้นน้องๆที่มาอบรมกับสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน ก็จะได้ทักษะได้ความรู้นะคะ ได้ความปลอดภัยในการทำงาน วิธีการ checklist ว่าอุปกรณ์ในบ้านควรที่จะบำรุงรักษาหรือว่าต้องเปลี่ยนแล้วเมื่อใดค่ะ
เด็กเนี่ยสามารถปฏิบัติงานได้ไหมนะครับผมบอก 80% แล้วเด็กสามารถปฏิบัติงานได้แต่สิ่งที่สำคัญก็คือต้องอยู่ภายใต้นะครับการดูแลของผู้คุมหรือว่าต้องมีคนดูแลใกล้ชิดในการปฏิบัติงานเพราะว่าต้องบอกว่า เรื่องของความปลอดภัยนะครับการปฏิบัติงานที่เกี่ยวกับไฟฟ้าเนี่ยมันค่อนข้างที่จะอันตรายอาจจะ เด็กอาจจะยังไม่มีความตระหนักถึงในเรื่องของอันตรายหรือว่าอาจจะไม่รอบคอบในการปฏิบัติงานนะครับต้องอยู่ภายใต้การดูแลและควบคุมอย่างใกล้ชิดครับ